อนุญาตอธิบายให้ลูกค้า ย้ำหลายรอบเลยนะ คือภู่หลานเนี่ยมันดีมากนะคะ ดีสำหรับทุกคนมาก แต่ที่มันไม่ดี เพราะไม่เข้าใจวิธีการทานที่ถูกต้องและเหมาะกับร่างกายตัวเอง ในกล่องเนี่ยเขาบอกว่ากินสมมตินะชาตอนเช้าแคปซูลตอนเย็น1เม็ดไม่สามารถกินแบบนี้ได้ทุกคนนะคะ บางคนรับได้แค่ชาวันละ1แก้ว บางคนรับได้2แก้วเช้าเย็นได้ ไม่มีอาการโอเค ถ้าใครกินชาตอนเย็น1แก้วได้แคปตอนเช้าได้ก็กินไปนะคะ แต่ในกรณีลูกค้าเมื่อกี้กินวันละ2ห่อ2ห่อมันหนักเกินไปนะคะ มันหนักเกินไปแล้วผื่นขึ้นทำไม ร่างกายอุณหภูมิของคนที่ป่วยเนี่ยพิษร้อนสะสมของเสียอยู่ในตัวเยอะแล้ว พอไปใช้ภู่หลานในปริมาณที่เยอะที่อัด กินวันแรกแล้วผื่นบวมขึ้นแสดงว่ามันร้อนไง ร้อนแล้วอัดความร้อน ความร้อนเข้าไปในตัวพิษร้อนจะขึ้น การที่ผื่นขึ้นคือการระบายลมร้อนออกผื่นมันจะขึ้นหมดเลย แล้วยิ่งกินตอนร้อนๆชาตอนร้อนๆอ่ะ มันจะร้อนไปไง อันนี้บอกลูกค้าเลยนี่คือผิดวิธี ตัวอย่างของคนกินแล้วไม่เข้าใจ แล้วเกิดอาการข้างเคียงเนาะ ดังนั้นถามว่าผื่นขึ้นอย่างเงี้ยทำไงหยุดไปสัก 3-4 วันให้ผื่นยุบ 3-4 วันเลยนะ ไม่ใช่แค่หยุดวัน2วันนะ เพราะว่ามันกินเยอะ มันต้องกินน้ำถ่ายถ่ายถ่ายคืออุณหภูมิร่างกายมันปกติ แล้วไปใช้ใบเตยย่านางมากินก่อนให้ตัวมันเย็น พอตัวเย็นปุ๊บเดี๋ยวผื่นยุบ แล้วเริ่มใหม่แบบอ่อนๆครึ่งแก้ว อย่างเงี้ยคือถูก คือกินภู่หลานต้องกินแบบสบายๆ แล้วอุณหภูมิร่างกายต้องไม่เสีย อันนี้คืออุณหภูมิร่างกายเสียคือกิน2ซองเลย เยอะเกินหนักเกินเนาะกระทุ้งเยอะเนาะดังนั้นคนที่มาศึกษากินภู่หลานเนี่ยนะคะ ศึกษาดีๆ มันไม่ใช่ว่าของไม่ดี แต่ทำไมกินแล้วผื่นขึ้นก็คือเกินขนาด คุณกินยาพารา1เม็ดคุณไปอัด10เม็ดอ่ะคุณตายกะไตคุณลงไตหมดกะถามว่ากินภู่หลาน1ซองอ่ะ ไม่เป็นไร2ซองถามว่าไตทำงานหนักหนักเพราะว่าความร้อนมันสูง ไตมันจะขับพิษออกอย่างเงี้ยมันสูงเกินไปมันไม่ใช่ว่าภู่หลานมันลงไตอะไรนะคะ แต่อุณหภูมิร่างกายมันเสียแล้วไตมันทำงานหนักเฉยๆเนาะอันนี้ก็ต้องปรับด้วยนะคะ ตามนี้